ช่างตั้มทำอะไรครับผม
เปลี่ยนจอครับ M1
แกะอีกแล้วครับ
แกะอีกแล้วครับ
อะไรแท้อีกแล้วครับ
อะไรแท้ครับ
<laughs> นี่แท้แท้จริงเลยครับเนี่ย นี่มันของใหม่ไหมครับช่างตั้ม
ใช่ครับของใหม่ 52,000นะครับตัวนี้ ครับ
50,000 กว่านะครับ แต่ว่าจะแกะเอาจอมาเปลี่ยนให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่มันแท้จริงๆเลย
นี่แกะซิลให้ดูเลย ว่าแกะจริงๆ
คือหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงสามารถจะทำแบบนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราขายของใหม่นะครับใช่ใช่ ใช่ช่างตั้ม
ใช่ครับ
เราขายของใหม่ด้วยครับเราเวลาเราแกะจอไปเนี่ย อะไรส่วนอื่นก็เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเป็นอะไหล่ใหม่ด้วย สามารถที่จะ save cost ให้ลูกค้าได้ใช่ไหมช่างตั้ม
ใช่ครับ
ของใหม่จริง
ใหม่จริงเนี่ย
ยังไม่ activate เลยนะ
ยังไม่ act เนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะแล้ว
คือบางคนคิดว่าเฮ้ยทางร้านจะคุ้มหรือเปล่า ก็จริงๆก็ทำธุรกิจอะไรก็ทำคุ้มอยู่แล้วครับแต่ว่าต้องคุ้มทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ทั้ง ร้านค้าด้วยครับผมนะครับ win-win ครับผมแล้วก็ลูกค้าก็ได้ของดีไปใช้ด้วยครับ สุดยอดนะครับผมช่างตั้มโชว์ให้ดูหน่อยครับ สุดยอดครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายตอนที่เครื่องเสร็จเลยนะครับผม สุดยอดช่างตั้ม ขอบคุณมากครับผม